สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องของเจ้าเช็คสุภโชคนะครับ หลังโชว์ฟอร์มดีในนัดล่าสุดนะครับ ทั้งเจ้าตัวนะครับได้ Man of the Match ในนัดนี้ด้วยนะครับ ที่ยิงปิดท้ายให้กับซัปโปโรนะครับ ชนะโชนันเบลเบเล่ไป สี่ ประตูต่อ สอง นะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับ และหวังว่านะครับมิช่านะครับจะให้โอกาสสุภโชคอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยนะครับฟุตบอลเจลีกสำหรับอาทิตย์นี้นะครับในวันศุกร์ที่ สิบเก้า นี้นะครับพฤษภาคมนะครับ คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตเกียวสงะนะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นทีมโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับทีมของเจ้าเจชนาธิปของเรานะครับโดยมีข่าวว่าเจ้าเจชนาธิปนะครับเพิ่งจะลง แข่งขันในทีมสำรองไปนะครับและเจ้าตัวก็ซัดประตูนะครับทำให้ทีมชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ น่าจะกลับมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเจชนาธิปนะครับ ในสัปดาห์นี้ยังไงก็รอลุ้นรอเชียร์นะครับนักเตะไทยของเรานะครับใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับแบบนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แอดมินนะครับจะได้หาข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ